หน้ามีใครจะสู้อีกไหมฮะ
แปดหมื่นบาทครับแปดหมื่นบาทนับหนึ่ง แปดหมื่นบาทนับสอง
มากกว่าแปดหมื่นบาทมีไหม
เก้าหมื่นบาท
โอ้
เป็น ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้าย ท้ายสุดไม่มีนับ หนึ่ง เก้าหมื่นบาทนับ สอง นี่ขายของเก่งกันเราอะ
เออ สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมสุดท้ายแล้ว
เก้าหมื่นห้าพันบาท
โอ้
เก้าหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วข้างบนยกมือได้นะครับ ถ้าจะประมูลร่วมกันได้นะครับเก้าหมื่นห้าพันบาท
ฝั่งนี้ร่วมได้นะครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง หนึ่งแสนบาท
เป็นผ้าคลุมที่แพงที่สุดจริงๆ
มันมันเป็นคุณค่าทางใจมันเป็นคุณค่าทางใจเพราะไม่มีอีกแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ อย่าลืมว่าได้ร่วมทำบุญด้วยนะนะครับถูกผ่านเซลล์เริ่มต้นนะ
ครับผม หนึ่งแสนบาทนับหนึ่ง แล้วคุณจะต้องเสียใจกับการที่คุณไม่ได้ประมูลในครั้งนี้นะครับเก้าล้านหนึ่งแสนบาท เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากำลังลังเลอยู่กำลังลังเลอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงหน่อยนะดึงหน่อยเขาลังเลอยู่เขาลังเลอยู่ พี่ ทำบุญนะทำบุญนะ หนึ่งแสนบาทนับหนึ่งสุดท้ายแล้วหนึ่งแสนบาทนับสองล้านหนึ่งแสนบาทนับ สาม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
อ่านะครับเป็น เป็นการทำบุญที่ได้บุญนะครับแล้วก็ได้ฟินด้วยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับอ่านะครับ นี่เป็นการรับมอบนะครับพี่บุญล่าอยู่ด้วยนะครับอ่าถ่ายภาพมอบหน่อยนะครับ
อ้าวผมให้หน่อย
ผมผมสองคนให้เท่าไหร่
อ้าว
อ่า
โอเค อ่าแล้วก็มีรูปภาพ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่ง สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่น
พาคุณบัตร อะไรนะครับ พี่อยากได้อะไรบอกเลย อยากได้อะไรบอกเลยบอกมาเดี๋ยวจัดให้เลยอยากได้แบบอยากได้แบบไหนจัดเลย เดี๋ยวตอนผมให้เจนถอดเสื้อด้วยด้วยอะไรเนี่ย
ให้ผมถอดเสื้อเลยเหรอครับ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น สองหมื่น
อ่า
สองหมื่นบาท เออสองพันห้า สองพันห้า แล้วพี่ถามพี่ไม่เอาเหรอ
นี่ นี่จะถาม
อ๋อโถเอ้ย
ถามนักแสดงท่านอื่นว่าเนี่ยมีใครในเรื่องเนี่ยที่ได้ถ่ายแล้วเห็นผ้าผืนนี้มาก่อนบ้างครับเห็นไหมเราเห็นผ้าผืนนี้มาก่อนไหม
เราก็อุตส่าห์หวังอยู่
ไม่เห็นเลยเรียกว่าเป็น พิเศษจริงๆมีแค่สองคนนี้เท่านั้นนะฮะที่ได้จับผ้าผืนนี้ถ้าเกิดแฟนคลับของเปเจมส์และเบลล่าไม่ได้ไปนี่น่าเสียดายจริงๆนะฮะ
ครับ ถ้าไปตกอยู่ในมือคนอื่นครับมันจะน่าเสียดายมากเลยทีเดียวนะครับผมผ้าผืนนี้นะครับประวัติความเป็นมาก็คือเป็นผ้าคลุมไหล่ตอนที่เขาได้กันแล้วปีนี้นะครับผม
เฮ้ย เป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัย
ผมว่าเป็นสามีภรรยากันนะครับ
ผมว่าเราเรียกว่าเป็นเช้าวันดีๆของทั้งคู่ดีกว่า
อ๋อ
เป็นเช้าของชีวิตใหม่ๆที่ดีครับพี่ โอ้พี่มาพูดอย่างนี้
สองหมื่นห้าพันบาทครับ มีใครมากกว่าสองหมื่นห้าพันบาทไหมครับ
ด้านหลังเจมยืนยันแล้วค่ะเดี๋ยวเจมห่มให้ค่ะ
อ่า ผ้าผืนนี้นะครับ เอาไปห่มตอนนั่งดูฉากที่ต้องคลุมกันเลย
ใช่ครับบอกให้ทุกคนรู้ไปเลยว่า
มันจะ มันจะฟี
เขาชอบผ่อนลงเนี่ย
เวลาร้องเพลงให้ให้มองหน้ามองหน้ากันด้วยนะครับมองหน้ากันด้วยนะครับผม
มันเคยมีสิ่งลึกอยู่ในใจ ที่คืนนั้น ไม่รู้วิธีก็มีแต่เธอ ให้รักกัน เธอกุมใจฉันตั้งแต่เมื่อไร ไม่เคยมีผู้ใด ครอบครองฉันทั้งใจ ทุกๆซอกมุมมีแต่เธอ มองไม่เห็นใคร ภาพเธอ ล่องลอย ยังฝัง ในหัวใจ มีเธอคนเดียวทุกอนู ของหัวใจ ว่าเสียงเพลงก็คิดถึง เธอ เพียงได้กลิ่นหอมของกลีบดอกไม้ ก็หวานใจ ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ในหัวใจ เป็นเหมือนกันไหมใครอยากจะรู้ นา นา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  ไม่เคยมีผู้ใด ครอบครองฉันทั้งใจ ทุกๆซอกมุมมีแต่เธอ มองไม่เห็นใคร ภาพเธอ ล่องลอย ในฝัน มันชวนใจ มีเธอคนเดียวทุกอนู ของหัวใจ ว่าเสียงเพลงก็คิดถึง เธอ เพียงได้กลิ่นหอมของกลีบดอกไม้ ก็หวานใจ ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ในหัวใจ เป็นเหมือนกันไหมใครอยากจะรู้ รู้ นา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  นา ขอเสียงให้ประดิษฐ์วรดาได้ไหมครับ
โอ้โห
มีดอกไม้มอบให้นะคะ
ครับผม มีมีความในใจอะไรจะบอกกันไหมครับตอนนี้ เวทีนี้ของคุณแล้วครับเชิญเลยนะครับผม
จริงๆแล้วบนเวทีผมไม่อยากบอกอะไรเลยครับ
เพราะว่า
ผมอยากบอกว่าให้ติดตามวันพุธพฤหัสครับเพราะมันมีความในใจเยอะมากในนั้นครับผม
เบลล่ามีอะไรจะบอกเจมไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
หมายหมายความว่า
บอกสักหน่อยก็ได้นะครับผมอยากฟัง
คุณพูดได้พูดไปหมดแล้วเหรอ หมายถึงว่าทำงานด้วยกันมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงเจมเป็นคนยังไงเจมเป็นคนยังไง
น่ารักค่ะ
ขอบคุณครับ
แค่นี้เองเหรอ
พี่ปอ
ทำไมพูดแล้วต้องเขินด้วยไม่เข้าใจตรงนี้ มันมีอะไรหรือเปล่า
ของแบบนี้เขาไม่ออกสื่อกันหรอกนะคะ
ครับ
เอาเป็นไงบ้างครับประหลัดสรันของเราร้องเพลงเพราะไหมครับ
อ่าระหว่างที่ปลัดสลันกำลังร้องเพลงอยู่ก็มีทีมนักแสดงครับไปรับบริจาคด้วยนะครับอ่
อ่า
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเรายังมีทั้งเสื้อนะครับ
า
photobook แล้วก็สมุดนะครับให้สามารถซื้อเพื่อร่วมสมทบทุนนะครับกับมูลนิธิของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้นะครับ
มีใครมี photobook แล้วบ้างครับมีไหมฮะ
ไหนอวดหน่อยโอ้โห
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มดีไปแล้ว
น่ารักมากอินมาก
น่ารักมาก
ชอบมากน่ารักมาก ใครยังไม่ได้รีบเลยนะใครยังไม่ได้รีบเลยนะ
โอ้ หล่อ หล่อมากขึ้นไปดู โอ้ยอย่างเท่เลยโอ้โห
ถ้าไม่ใช่รูปเจมส์ก็ต้องบอก
พี่ไม่ให้เกียรติผมเลยนะครับ ว้าว
อ่า
มีลูกนอนจับมือกันด้วยโอ้โห
ชูชูชูขายของขายของนิดนึงขายของนิดนึง
photobook photobook เขา
ภาพสวยๆนะครับ
นักแสดงหลายคนด้วยทุกๆคนในกองที่เราเขาต้องไปถ่ายเล่นกัน
เรียกว่าความทรงจำดีๆในปริวารดาเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้อัดแน่นเลย
เออเก็บไว้ ใช่ครับ
ครับ
ใครยังไม่มีนี่รีบๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อืม
ร่วมสมทบทุนนะครับโครงการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเทิดไทยคู่ขวัญองค์ราชา
ครับ อยากจะทำบุญใช่ไหมครับได้เลยครับเอากล่องมาครับผม ถ้าผมถือไปคงไม่มีคนรับบริจาคแล้วต้องเป็นเบลล่านะครับผม
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้องระวังน้องด้วยนะครับ อ่า ระวังด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม ครับผมครับผม อ่าส่งต่อๆกันมาก็ได้นะครับส่งต่อๆกันมาก็ได้นะครับ
อ่าส่งมาต่อกันมาก็ได้ครับ
อยากให้เบลล่าครับขอบคุณหลายๆคนที่มาร่วมทำบุญร่วมกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้ครับผม
ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราวันนี้กันเยอะขนาดนี้นะคะรวมถึงร่วมทำบุญกันด้วยก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะถึงผู้ป่วยทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเราได้ทำบุญร่วมกันแล้วนะคะ
ครับผมแต่ว่าอ่ะเจมส์ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณผู้ร่วมประมูลทั้งสี่ท่าน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาร่วมประมูลแล้วก็มาร่วมวันดีๆกับปริวัติดาครับก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะส่งต่อไปยังคนที่ เรียกว่า
คือคือเขาเป็นสิ่งดีๆที่เรา
ตื้นตันใช่ไหมคะ
ใช
ทำให้
เจมส์
่
ตื้นตัน
สิ่งดีที่เราทำให้
ครับผม
และตั้งใจว่าสิ่งที่เราทำให้ก็จะไปถึงกับบุคคลที่เขาต้องการจริงๆเขาลำบากจริงๆ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าขอบคุณแล้วเราจะปล่อยทั้งสองคนไปนะครับเรายังจะอยู่ร่วมเล่นเกมกันก่อนนะฮะระหว่างที่เรา
ครับผม อ่ายังมีทีละท่านทีละท่านนะครับ
อ่ะขยับมาข้างหน้าหน่อยดีกว่าอ่ามาข้างหน้าหน่อยเลยนะครับอ่ะ
อ่าอ่านี่ครับผม ให้ ให้จับได้เฉพาะแขนเท่านั้นนะครับผมแล้วทายถูกนะครับ ก็คือถ้าเกิดโซนที่มั่นใจว่าเนี่ยพลังตัวจริงจับไว้เลย
จับไว้เลยอย่า
นะ
อย่าปล่อยไปไหนนะฮะ
อย่าเพิ่งปล่อยมือนะเอาทีเอาทีละคนนะ มาครับฝั่งซ้ายมาก่อน
แต่ย้ำอีกครั้งจับแขนเท่านั้นอย่าจับอย่างอื่นนะครับ อ่ะมาเลย
มาเลยครับ ยืดมือไว้ข้างหน้าพี่โอเค
เออช่วยช่วยบรรยายสัมผัสหน่อยครับว่าสัมผัสนี้เป็นยังไงบ้าง ผิวนุ่มนะครับ
พอแล้วพอพอไว้อันนี้เบอร์หนึ่งจำไว้
ผิวนุ่ม ใช่ใช่เจมส์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
นี่เบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์สองมาเบอร์สองมา
เบอร์สองมาเบอร์สองมา
เบอร์สองมาเลย ยืนแขนไปข้างหน้าพี่ อ่าเป็นไงบ้างครับจับแล้วเป็นไงบ้างพี่
อย่าอย่า ผิวห้อยไปนิดนึง ไม่ใช่ละมั้งคงไม่ใช่ประหลัดแล้วล่ะ
เบอร์สองนะนี่เบอร์สองนะพี่นะจำไว้นะอ่าเบอร์สามครับหมายเลขสามมา ไม่เป็นไรครับพี่
กล้ามแข็งดี
โอ้โห โอเคนี่เบอร์สามนะครับ
กล้ามแข็งดีนะ
อ่าเดี๋ยวมาพี่คนนี้บ้างพี่จำไว้นะสามสัมผัสจำไว้จำไว้จำไว้
อ่ะ สัมผัสว่าหนึ่งสองสามใครจะเป็นปลักสรันของเรานะฮะใครจะเป็น
อ่าฝ่ายหญิง
รินระพีตัวจริง
เรา เรามีถึง ห้าหมายเลขนะครับผม ฝ่ายหญิงนะครับมีห้าหมายเลขนะครับ
เชิญที่คนแรกก่อนเลยนะครับหมายเลขที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพี่คนนี้ก่อนใกล้ๆใกล้ๆอ่า
อ่า
ยื่นมือไว้ข้างหน้าครับพี่ ปึ๊บชึบอ่า
หมายเลขห้าครับหมายเลขห้า
หมายเลขห้าครับ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ
ไม่ยังไงครับพี่
เอะอะล่อแหลกตลอด
พี่ไม่คิดว่าเราสร้างความรักขึ้นมาเองเลยเหรอคะ
อ้าว อ้าว อ้าว
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
นี่นี่ เบลล่า หนูพูดเองนะ พูดแล้วนะพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ อ้าว
บุรุษไปรษณีย์ไม่ต้อง
พูดแล้วนะ
เออ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะเออเออ มันเด็ดตรงนี้แหละวันนี้พยายามปูมาหลายทีแล้วพยายามปูมาหลายทีแล้วนี่เอาปากเองเลยครับผู้หญิงต้องมาผู้ชายก็เป็นใจไปด้วยนะครับผมเย็นๆปิด เขิน
นี่ผมบิดกางเกงจนกางเกงจะขาดแล้วนะครับเนี่ย ผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อ่าให้ฝากละครหน่อยดีกว่าอ่าเบลล่า อ๋อเบลล่าไม่ทันตั้งตัวเลยเหรอ หมายความว่าเมื่อกี้ยังเขินอยู่หรือว่ายังไง อ๋อแต่หนูพูดแล้วนะ แต่หนูพูดแล้วนะ เพราะว่าหนูเป็นคนสร้างความรักให้พระเอกใช่ไหม
อ่า
หนูพูดแล้วหนูพูดแล้ว
ในในเรื่อง
พี่จำวันนี้พี่จำ วันนี้พี่จำ
ค่อยๆเพิ่มขึ้นความรักความ โอ้ริษยาของบางคนหรือว่าความ
บางคนคือใครคะ
สนุกของเรื่อง
โดนคนเดียวเลยอ่ะ
ร้อนตัวด้วยร้อนตัวเลย
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเรื่องนี้นี่โอ้โหฝากไว้แล้วไม่ spoil อย่างเดียว
ครับผมน้องเบลล่านะครับ
ใช่ครับ
ก็เออมันไม่ใช่มีแค่คู่พระนางนะคะยังมีคู่อื่นๆ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เรื่องของอย่างดวงอย่างเงี้ยก็เขาก็จะมีเรื่องราวถ่ายทอดออกมาให้เหมือนเป็นแง่คิดให้กับทุกคน
ครับ
ได้แบบไปคิดดูแล้วก็แบบมองย้อนดูตัวเองหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ค่ะก็คือเป็นคำสอนหลายๆอย่างที่สามารถเอาไปปฏิบัติได้จริงสอนลูกหลานก็ได้ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะปฏิวรัตดาค่ะละครน้ำดีจาก
ครับผม
Good Feeling จากทางช่องสามค่ะ
และนี่คือปฏิวัตินาครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนักแสดงขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณนะครับ
ยังได้เพียงฟังอย่างไร ในหั เป็น